ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ภาสกรสวัสดิรักษ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ให้การต้อนรับคุณจิรศักดิ์ม่วงชิน Consultant จาก เจ เอส ไอ เอส โอ Consultant ซี โอ แอล ที ดี วิทยากรโครงการจัดทำระบบการบริหารคุณภาพของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์มช.เพื่อปรึกษาหารือในการจัดทำแผนระบบการบริหารคุณภาพของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์มช.เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการดำเนินการสอดคล้องกับวิสัยทัศน์แผนกลยุทธ์องค์กรและข้อกำหนดระบบบริหารคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองพันสิบห้า ในการพัฒนาและขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันจัดโดยงานบริหารโรงพยาบาลในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศูนย์ตติยภูมิอุบัติเหตุชั้น สอง อาคารเฉลิมพระบารมีคณะแพทยศาสตร์ มช.ภาพข่าว กลุ่มงานสื่อสารองค์กรงานประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย เชียงใหม่
รายงาน
โรงพยาบาลเชียงใหม่รามรับรางวัลในงาน ยู เอ็น Thai Life Assurance Hospital Award สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดย นายแพทย์ ประมุขอุ่นจักรกรรมการบริหารโรงพยาบาลเชียงใหม่รามเป็นตัวแทนรับมอบรางวัลในงาน ยู เอ็น Thai Life Assurance Hospital Award สองพันยี่สิบสาม โดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด มหาชนซึ่งได้จัดเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการให้บริการด้านประกันชีวิตและประกันสุขภาพรวมถึงเป็นการสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างลูกค้า ในโอกาสนี้โรงพยาบาลเชียงใหม่รามได้รับรางวัล Customer Centric ระดับ Silver เป็นรางวัลด้านความรวดเร็วมีคุณภาพและเข้าใจความต้องการของลูกค้าโดยจะพิจารณาจากการสำรวจความพึงพอใจด้านความรวดเร็วโดยได้รับเกียรติจากคุณชูฉัตรประมูลผลสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยและคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด มหาชน เป็นผู้มอบรางวัล ทั้งนี้โรงพยาบาลเชียงใหม่รามมุ่งมั่นที่จะพัฒนามาตรฐานด้านการรักษาพยาบาลและการบริการเพื่อรองรับและตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการให้ได้รับประสบการณ์และความพึงพอใจสูงสุด ณ สยามเคมพินสกีโฮเทล แบงคอก อบอุ่นเชี่ยวชาญ โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
รู้หรือไม่ คลินิกไผ่ล้อมไม่ใช่นักศึกษามช ก็สามารถใช้บริการได้ ศูนย์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือคลินิกไผ่ล้อมที่หลายคนคุ้นเคย เปิดให้บริการตรวจรักษาพยาบาลแบบ one stop service เป็นที่รู้จักของนักศึกษาและบุคลากรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันเป็นอย่างดี แต่รู้หรือไม่ครับว่าคลินิกไผ่ล้อมไม่ใช่นักศึกษามช ก็สามารถใช้บริการได้ และจะมีสิทธิรักษาอะไรอย่างไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ คลินิกไผ่ล้อมตั้งอยู่บริเวณข้างหอพักนักศึกษาหญิงอาคารหนึ่งให้บริการแก่ผู้รับบริการตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา บุคลากร และญาติสายตรงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รวมทั้งบุคคลทั่วไปที่ใช้สิทธิ์ชำระเงิน เบิกตรง ประกันสังคม โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ก็สามารถเข้ามารับบริการได้นะครับ ซึ่งถ้าหากเจ็บป่วยไม่สบาย หรืออยากรับวัคซีนทางเลือกเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ก็สามารถรับบริการได้ที่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบี อีสุกอีใส ปอดอักเสบ ไข้หวัดใหญ่ มะเร็งปากมดลูก คางทูม หัดเยอรมัน คอตีบ ไอกรน และบาดทะยักก็มีให้บริการนะครับ รวมไปถึงการทำแผลตัดไหม หรือขอใบรับรองแพทย์ก็สามารถเลือกรับบริการได้ที่นี่เช่นเดียวกันครับ หรือแม้แต่บริการตรวจรักษาโดยแพทย์เฉพาะทาง ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เฉพาะทางอายุรกรรมหัวใจ แพทย์เฉพาะทางกระดูกและข้อ และแพทย์เฉพาะทางอาชีวเวชกรรม สามารถสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิทธิการรักษาและการให้บริการได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ สี่ เก้า แปด หนึ่ง ได้เลยนะครับ